วันนี้เวลา เก้านาฬิกาสิบสี่นาที สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เสด็จลงณพระอุโบสถ วัดราชบพิธสถิตมหาสีมารามราชวรวิหาร ทรงบำเพ็ญพระกุศลถวายแด่ สมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงชินวราลงกรณ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติครบ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปี วันที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานพระบรมราชูปถัมภ์การบำเพ็ญพระกุศลในการนี้ด้วย สมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงชินวราลงกรณ วาดวาสโน ประสูติเมื่อวันที่ สอง มีนาคม สองพันสี่ร้อยสี่สิบ ทรงเป็นสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่ สิบแปด แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ และทรงเป็นเจ้าอาวาสวัดราชบพิธสถิตมหาสีมารามยุคที่สี่ เมื่อคราวพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระผนวด ทรงเป็นพระราชอุปัธยาจารย์ในการอบรมขณะทรงเป็นพระภิกษุ นอกจากนี้ทรงเป็นพระอุปัชฌายะของสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ปัจจุบัน ภายหลังจากการสิ้นพระชนม์ สมเด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการ โปรดสถาปนาพระอัฐิ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ วาดวาสโน สมเด็จพระสังฆราช ขึ้นเป็นสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงชินวราลงกรณ และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้จัดฉัตรตาดเหลืองห้าชั้น ถวายกางกั้นพระรูปบรรจุพระสรีรางคาร เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จากนั้นสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ประทานพระวโรกาสให้ผู้แทนสถาบันการศึกษา สถานสงเคราะห์และสาธารณสุข เฝ้ารับประทานทุนมูลนิธิสมเด็จพระสังฆราช วาดวาสนมหาเถระ รวม ห้าสิบ ทุน เพื่อนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์แก่สังคมและประเทศชาติต่อไป